เน สา สายัง โส
อันอานิสงส์ถวายรถยนต์ ต่อไปข้างหน้าอยากได้หยัง ได้หมดนอกจากเดือนกับดาว
สาธุ โอ้ขนลุกเลยครับหลวงปู่
เสี่ยนุพันพันล้านนะครับ ถวายรถ นี่นะครับสามคันท่านผู้ชม
รถยนต์นะครับรถกู้ชีพกู้ภัยป้ายแดงสามคันนะครับนะที่จะได้นำไปบริจาคให้กับมูลนิธิและก็โรงพยาบาลต่างๆนะครับด้วยความ
สามคัน
เมตตาขององค์หลวงปู่นะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ผมอยู่ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทบ้านแกเปะตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับท่านผู้ชม ญาติธรรมที่เดินทางมาธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเพื่อกราบนมัสการหลวงปู่ มาเยอะมากนะครับตอนนี้ก็เข้ากราบกันไปเกือบจะ ครบหมดทุกกลุ่มแล้วนะครับ
วิษณุปราสาทนะครับทุกท่านทุกคน นะครับที่ได้ร่วมกันมาถวายรถแอมบูเลนซ์นะครับสามคัน
ต่อไปก็จะเป็นการถวายรถ
นะครับพร้อมทั้งถวายปัจจัยด้วยวันนี้
แอมบูเลนซ์นะครับ
อ่าเป็นเงินทั้งหมดเก้าล้านบาทนะครับสาธุดังๆเอาบุญครับ
รถฉุกเฉิน
นะขอให้
ให้กับมูลนิธิธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับทั้งหมดสามคันนะครับท่านผู้ชม
ทำอะไรก็ขอให้สำเร็จเนอะนะครับแล้วก็ คุณโนวิษณุนะครับที่
นะครับ คุณนุวิษณุ
ได้ร่วมกันกับคณะทุกท่านทุกคนที่ไม่ได้เอ่ยนาม
พร้อมคณะนะครับ
นะครับนะคุณนุก็ได้มาสร้างกุฏิหลังนี้ถวายหลวงปู่ด้วย นะครับนะร่วมสมทบกันนะครับนะ แล้วก็ซื้อที่ดินถวายหลวงปู่ข้างหลังอีกแปดไร่สองงาน นะก็ รอบนี้ก็มาถวายองค์หลวงปู่เพื่อซื้อดินนะซื้อที่ดิน ถวายหลวงปู่เพื่อสร้างองค์พระธาตุนะครับสร้างองค์พระธาตุนะในด้านหลังนะครับแล้วก็ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่ลูกศิษย์ลูกหาได้ร่วมกันนะครับ คุณจตุพลนะครับ อ่าส อะไรเนี่ยศรีปัญญา ครับถูกไหมครับ คุณจตุพลศรีปัญญานะครับพร้อมครอบครัวพร้อมทีมงานน้อมถวายปัจจัยถวายหลวงปู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทสาธุดังๆเอาบุญครับ นะ สาธุด้วยเด้อนะครับก็ขอให้ได้อานิสงส์ที่ท่านได้ตั้งใจนะครับ ขอให้ได้รับสิ่งดีๆอ่ะเราตั้งจิตตั้งใจเด้อตอนนี้ เราก็จะเริ่มพิธีการถวายรถแอมบูเลนซ์ทั้งสามคันแล้วก็ อาจจะได้น้อมถวายจตุปัจจัยไปพร้อมๆกัน
นี่นะครับถวายรถแอมบูเลนซ์สามคันนะครับที่จอดอยู่ด้านนี้
รถหมายเลขทะเบียนกอสามสามเจ็ดเจ็ดนะครับ นะขยับรถได้นิดหนึ่งนะพี่เด้อนะครับขยับรถได้นิดหนึ่งนะกอสามสามเจ็ดเจ็ด
ทีแรกผมก็เข้าใจนึกว่าบอกเลขทะเบียนรถที่จอดอยู่นี่
นะครับ นะก็ รบกวนขยับให้นิดหนึ่ง
ไม่ใช่นะครับเขาประกาศให้ขยับรถนะครับ
นะครับ
ทีแรกผมเข้าใจนึกว่าจะบอกเลขทะเบียนรถว่ามีเลขทะเบียนอะไรบ้าง
คุณนุวิษณุปราสาทนะครับผู้สร้างเหรียญพันพันล้านที่โด่งดัง
รถ รถยังไม่มีเลขทะเบียนครับ
นะครับมาแล้วนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ทั้งสามคันเลยนะครับ มีแต่ด้านหลังติด
นะครับแล้วก็เหรียญรุ่นนารายจักร นะครับในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
เป็นรถฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้าครับ
นะครับและล่าสุดนะครับที่ คุณนุได้สร้างผลงานนะครับเป็นรุ่นที่
ไหนคุณนุ
ได้สร้างกุฏิหลังใหญ่นะครับถวายองค์หลวงปู่นั่นก็คือเหรียญรุ่น
ไหนคุณนุ โอ้รถ
ฉลองกุฏินะครับนะได้ร่วมถวายนะครับหลายสิบล้านบาทนะครับวันนี้คุณนุพร้อมคณะพร้อมทีมงานก็ได้รวบรวม
โอ้ดูเงิน
จตุปัจจัยนะครับในการประมูลเหรียญนะครับรุ่นอภิทักษ์ไทยแล้วก็ร่วมกันกับหลายๆรุ่นนะวันนี้นะครับคุณนุพร้อมทีมงานน้อมถวายจตุปัจจัยทั้งหมด เก้าล้านบาทนะครับสาธุนะอนุโมทนาบุญเด้อนะครับ
สาธุ เก้าล้านบาทนะครับ มูลค่าเก้าล้านบาท รวมทั้งรถด้วยนะครับ
วันนี้ก็มีเหล่านักร้องดาราศิลปินนะครับจากหลายช่อง นะครับน้องมาร่วม ถวายจตุปัจจัยด้วยเป็นสักขีพยานนะครับในการ ร่วมบูชานะครับครูบาอาจารย์นะครับ ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่นะครับ
อ่ะต่อไปกล่าวคำถวายรถตู้เด้อ กล่าวคำถวายยานพาหนะ น้อมถวายองค์หลวงปู่อาตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกัน นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
สัมมาสัม
พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุท
ธัสสะอิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยัง
สามคันนะครับ
ยานะพาหานานิ
ยานะพาหานานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ยานะพาหานานิ
ยานะพาหานานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระสงฆ์
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ยานพาหนะ
ยานพาหนะ
และจตุปัจจัย
และจตุปัจจัย
กับทั้งของที่เป็นบริวา
กับทั้งของที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอ
ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ ถวายลูก อาสาธุพร้อมๆกัน
สาธุ
มีน้ำยาเตรียมขวดน้ำ กรวดน้ำรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังยิปเมวะสมิจโตสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยถามณิโชติละโส ยถา วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินันตุมหาเตภวัตวันตรายโย เท คายุโก ภวะภิวาทนาสิ สเน จังวุธาปจายโน ธรรม วาทานเตอายุวันโน สุขัง ภาลังชยันโตโพธิยาโมเลสากยัน ทิวานโนเอวังตวังวิจโยโห ชยันสุจยมังอภราจิตปาลังเกสีเสมตวิโภคะเลม เกสัมปพุทธานังอาคัมปันโตปะโมน ทาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโม จะสุเยทังพระมจานิสุปตากินังกายกรรม วาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิเต ปทากินาปทัง นิกาตวานลพันตเต ปทาคิเน
สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ สาธุสาธุ
อันอานิสงส์ถวายรถยนต์ ต่อไปข้างหน้าอยากได้หยัง ได้หมดนอกจากเดือนกับดาว
สาธุ โอ้ขนลุกเลยครับหลวงปู่ แสดงว่าลูกศิษย์ที่รวยเบิดทุกคนล่ะผู้นั่งอยู่ในบริเวณใกล้ๆเฮานี่ นะเอาสาธุดังๆพร้อมกันสามครั้งครับ เศรษฐีดังๆ
สาธุ สาธุ
สาธุ เสี่ยนุพาโมรวย เสี่ยนุพารวย ก็อนุโมทนาบุญด้วยเด้อ อันนี้หลวงปู่ก็ให้ขวัญกำลังใจลูกศิษย์ลูกหา นะครับ
เสี่ยนุพันพันล้านนะครับ ถวายรถ นี่นะครับสามคันท่านผู้ชม
รถยนต์นะครับรถกู้ชีพกู้ภัยป้ายแดงสามคันนะครับนะที่จะได้นำไปบริจาคให้กับมูลนิธิและก็โรงพยาบาลต่างๆนะครับด้วยความ
สามคัน
เมตตาขององค์หลวงปู่นะครับ มีต่อ พี่น้องประชาชนนะครับวันนี้ก็อนุโมทนาบุญด้วยกับทีมงานของนุวิษณุปราสาทนะครับพร้อมคณะทุกท่านทุกคนเฮียบิงเสี่ยยาง นะครับ แล้วก็บอลสกลคนวานอนนะหลายๆท่านนะที่ไม่ได้เอ่ยนามแซมกาฬสินธุ์รูปหล่อนะเออหลายท่านหลายคนนะ